สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผมอยู่ที่อำเภอโพธารามนะครับ จังหวัดราชบุรีบริเวณริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลองนะครับ วันนี้มาทดสอบระยะ 5 โลนะครับ fun run ระยะ 5 โล เดี๋ยวมาดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ งานนี้ผมมาทดสอบนะครับ ถือว่าเป็นงานปิดจ็อบปิดท้ายสิ้นปีของผมนะครับ จะรุ่น New PB นะครับ PB ที่ดีที่สุดคือ 18 นาทีปลายๆนะครับ 18 นาที 59 วิ วันนี้จะลองกดดูนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดู
บอกนี่จะทำทีวีใหม่
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็สถานที่วิ่งก็จะอยู่ติดเป็นริมเขื่อนนะครับ ริมเขื่อนแม่น้ำแม่กลอง สถานที่สวยงาม เนี่ยคนนี้ขาแรงเจ้าถิ่นนะครับ น้องดอน
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห ใส่อัลฟาไฟด้วยวันนี้ นี่นะครับ อาวุธลับของแรง น้องดอนเอากี่นาทีวันนี้
19ไปปลายพอครับ
อ๋อ ขออวยพรให้ได้18นะครับ
เดินวิ่ง โพธาราม Fun Run นั่นเองนะคะวิ่งกัน 5 กิโลเพื่อสุขภาพและที่สำคัญนะคะ
โอ้เหลือไปเห็นแนวหน้านะครับ <laughs> สวัสดีพี่ นี่ครับ พี่จรัญนะครับ คงมาก วันนี้ที่ลงในรุ่น 55 นะครับ
ครับก็จริงๆจับไปวิ่ง5 ชั่วโมงพรุ่งนี้
อ๋อโอเค วันนี้ถือว่า warm ก่อน
วันนี้ก็เลยมาไม่มันยกเลิกไปแล้ว
วันนี้เอากี่นาทีครับ ตั้งเป้า
ตั้งเป้าเอาแค่ผู้วิ่งไม่เก่งเอาแค่25 ทีก็พอ
โอ้ยถ่อมตัวถ่อมตัว
ไม่ได้วิ่งครับ
กินก๋วยเตี๋ยวข้าวแกงต่างๆ ซึ่งไม่ต้องกลัวหมดนะคะ ให้นักวิ่งเนี่ยกินแบบไม่ต้องกลัวหมด ไม่อั้นนั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ลงมาแล้วนะคะได้ติดสติ๊กเกอร์ที่เสื้อแล้วแสดงว่าคุณผ่านการตรวจจุดคัดกรองแล้วรถของท่านให้ด้วยนะคะจอดอยู่2 คัน
ครับก่อนปล่อยตัวเรามาดูถ้วยรางวัลนะครับ
2 คันนะคะดิฉันเล็งเป้าหมายไว้แล้วนะคะเดี๋ยวขอความกรุณาค่ะเลื่อนรถของคุณให้ด้วยนะคะ
นี่ ถ้วยรางวัล งานนี้ แบ่งกลุ่มอายุ 5นะครับ ถ้วย5ใบรุ่นละ5ใบ
อ่ะมาแล้วหนึ่งนะคะดิฉันมองเห็นแล้วมาแล้วหนึ่งคันนะคะ เหลืออีกหนึ่งคันค่ะนะคะใครเป็นเจ้าของรถนะคะขอความกรุณาทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นถ้วยเป็นเหรียญ สนุกกันได้นะคะกับโพธารามฟันแฟร์ มีนึกว่าจะมีคนเล่นมุกนะคะ Fun Run นั่นเอง
ตรงนี้ก็เป็นแผนที่วิ่งนะครับ
ประธานจะอยู่ต่อค่ะ คุณเพียวคะ อยู่แจกต่อ นะคะ ทางห้าท่าน standby พร้อมหรือยังคะ
ครับผลการแข่งขันก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ เข้ามาให้ลุ้นดูลำดับนะครับ ครับก็เข้าที่1รุ่นนะครับด้วยเวลา 19 นาที 55 วินะครับ ก็ระยะเกินมาประมาณ 200 เมตรนะครับ ครับเพจเฉลี่ยก็คือ เพจ 4.49 นะครับยังทำลายนิวพีไม่ได้แต่ก็ พอใจในเวลานะครับแล้วก็ ถึงแม้ทางจะลำบากหน่อยแต่ก็ภูมิใจในผลงานครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับสวัสดีครับพบกันใหม่งานวิ่งหน้าแล้ว คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ